สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการประกอบคอนโดพระจันทร์นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีตัวแผ่นล่างนะคะ แผ่นล่างแล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นบนนะคะ มีรูปตัวดาว รูปพระจันทร์นะคะ แล้วก็ รูปก้อนเมฆนะคะที่เป็นแผ่นนอนนะ แล้วก็ตัวเสานะคะ ตัวเสาจะมีทั้งหมด สามไซส์นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ที่ยาวที่สุดนะคะ จะมี สาม ชิ้น ไซส์รองลงมานะคะ จะมีแบบนี้ สาม ชิ้น นะคะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งคือไซส์เล็กสุดแบบนี้นะคะ ตัวน็อตนะคะก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ จะมีหัวที่ไม่มีอ่าไม่มีหัวเป็นแบบนี้ เป็นตัวเชื่อมแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหัวปิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวแผ่นรองนะคะ เป็นตัวเสาตัวเล็กนะคะ ใส่ก่อนเลยนะ จะใส่ช่องไหนก็ได้นะคะ ใส่รูไหนก็ได้ แล้วก็จะใช้เป็นน็อตหัวที่มีหัวแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปที่ด้านล่างของฐานนะคะ แล้วก็หมุนเอาที่มีรูตรงนี้หมุนเข้าไปนะคะ ในเซตนะคะ เขาจะมีตัวหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะคะ ใช้หมุนได้เพื่อให้แน่นขึ้นนะคะ นี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้เป็นตัวเสาที่มีขนาดยาวนะคะ เสาที่มีขนาดยาวก็จะเริ่มจะเริ่มตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ใช้มีหัวเหมือนเดิม ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เราจะใช้เสาที่เป็น เราจะใช้เสาที่เป็นเสาหุ้มผ้าแบบนี้นะคะ ให้อยู่ในระนาบเดียวกันก็คือให้อยู่แบบอยู่ใกล้กันอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่ต่อขึ้นมันจะเป็นสีเดียวกันต่อขึ้นไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะฐานนะคะ จะใช้เป็นตัว แบบมีหัว ใส่เข้าไปทุกอันเลย นี่เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะตัวที่อยู่เสาที่สั้นที่สุดนะคะ เราจะใช้เป็นตัวรูปดาวนะคะ ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็จะใช้เป็นตัวน็อตที่มีหัวนะคะ ใส่ปิดเข้าไปล็อกแบบนี้ ใช้หกเหลี่ยมได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะหันไปด้านไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยเนาะ จากนั้นนะคะพอเราได้เสาตรงนี้สามอันเรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะ
ประกอบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ข้างต่อไปนะคะ ก็คือใส่เป็นรูปดวงจันทร์นะคะ เราจะใช้น็อตที่ไม่มีหัวนะคะ แบบนี้ใส่ช่องกลางก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับด้านข้างได้ง่ายขึ้นนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ตัวน็อตเชื่อมแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใส่ทั้งอันนะคะ เราจะใส่เข้าไปแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ต่อเสาต่อได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น็อตที่ไม่มีหัวเหมือนกันนะคะ อีกด้านหนึ่งของตัวที่เป็นเสาหุ้มผ้านะคะ ส่วนเสารับเล็บนะคะ เราจะใช้เป็นน็อตอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ใส่ปิดเข้าไปนะคะ ก็คือเป็นน็อตตัวที่มีหัวนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะอาจจะแบบมีความเอียงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับให้มันเข้ากันนะคะ แต่ไม่มีปัญหาในการประกอบนะคะ อาจจะต้องเล็งนิดนึงนะคะ พอหารูเจอนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นตัวหกเหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เราหมุนได้ง่ายขึ้นนะคะ นะคะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะใช้เป็นตัวเสาที่เป็นเสาหุ้มผ้าเหมือนกันนะคะ ใส่ทั้งสองอันแบบนี้เลย หมุนให้แน่นได้เลยนะคะ เลยค่ะทั้งสองอัน จากนั้นนะคะเราจะใช้เป็นแผ่นที่เป็นก้อนเมฆนะคะ ใส่เข้าไปที่ช่องนี้ นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราจะมีต่อเสาต่ออีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นน็อตที่ไม่มีหัวนะคะ เป็นน็อตที่ไม่มีหัวใส่เข้าไป อย่างนี้หมุนครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เหลือ นิดนึง ประมาณนี้นะคะ และน็อตฝั่งนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน็อตที่มีหัวนะคะ ใส่ปิดเข้าไปค่ะ จะใช้เป็นตัวเสาชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเสาที่เป็นเสานับเล็บขนาดกลางแบบนี้นะคะ หมุนเข้าไป ตัวนี้เลย หมุนให้แน่นได้เลยนะคะ เราได้ทรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นตัวแผ่นด้านบนนะคะ ที่มีตัวห้อยแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเอาไว้ฝั่งไหนก็ได้นะคะ เพื่อให้น้องเล่นเนาะ อันนี้นะคะจะใช้เป็นน็อตตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือน็อตที่มีหัวนะคะ ใส่ปิดเข้าไป เท่านี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกอบคอนโดพระจันทร์นะคะ